สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก็มีอีกเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เรื่องอะไร ก็เป็นเรื่องว่าไม่อยากเชื่อว่าภาพเก่าๆมันจะกลับเข้ามาหาเรา จากวันนั้นที่โมนาไปหาหมอ พอเราไปหาหมอเนาะ คือหัวใจโมนา โมนาว่าหัวใจโมนามันเต้นผิดปกติ แต่โมนาจับจากตอนที่มันเต้นผิดปกติอะโมนาก็จะดูที่นาฬิกาข้อมือ โมนาก็ถามคนอื่นว่ามันเต้นปกติไหม แต่หัวใจเรามันเต้นตุบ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  คือมันเต้นเร็วเต้นถี่ แล้วมันเป็นบ่อย มันทำให้เราเหมือนเราหายใจลงท้องเราไม่สะดวกอะค่ะ โมนาก็เลยนัดหมอ กว่าจะนัดหมอได้ก็คือ วันที่เราเป็นสัปดาห์ที่เราเป็นจริงๆอะ โมนาเป็นจริงๆก็คือ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ก่อน คือหัวใจมันเต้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 นบ่อยและเต้นถี่ แล้วจะบอกว่าโมนาคิดมากหรือเปล่า โมนาเครียดหรือเปล่า โมนาเหนื่อยหรือเปล่า แต่บางทีตอนเช้าอ่ะ โมนาต้องไปทำงาน 6 โมงเช้าเงี้ย โมนาเจอ คือยังไม่ได้เริ่มทำงาน แต่เพียงแต่ว่าเหมือนเราเข้าที่ทำงานแล้วนู่นนี่นั่น หัวใจเรามันเต้นผิดปกติ เราก็คุยถามเพื่อนๆนะ เพื่อนๆร่วมงานแล้วก็เป็นคนเดนมาร์ก เพื่อนๆก็บอกว่า ถ้ามันเต้นแบบเนี้ย ก็คือไปหาหมอนัดหมอ โมนากว่าจะนัดหมอได้ก็ 2 สัปดาห์เนาะ พอโมนานัดหมอได้เมื่อ 2 สัปดาห์ โมนานัดได้เมื่อวันอังคาร วันที่ 17 หลังจากวันที่ 17 ปั๊บหมอเขาก็ตรวจเช็คนู่นนี่นั่น เขาก็วัดความดันเรา เขาก็บอกปกติ พอบอกปกติเขาเลยบอกว่าถ้างั้นน่ะ ถ้าเรายังรู้สึกไม่ค่อยดี ขอเจาะเลือด แล้ววันนั้นน่ะ วันที่ไปหาหมอวันที่ 17 หมอก็คนเจาะเลือดแผนกเจาะเลือดไม่อยู่ เพราะว่าโมนาไปหาช่วงบ่าย นัดหมอได้เวลาช่วงบ่าย โมนาก็ไปหาหมอช่วงบ่าย พอนั้นหมอเขาก็เลยจองเวลาให้โมนาอีกเป็นเวลาที่นัดตรวจเลือดก็คือวันพฤหัสที่ 19 โมนาก็ไปตามนัดเกือบจะ 9 โมงเช้า โมนาก็บอกที่ทำงานว่าขอไปเจาะเลือด ที่ทำงานเขาก็อนุมัติให้เราไปเจาะเลือด เราก็ไปขับรถไปเอง พอไปถึงที่คลินิกหรือที่คลินิกกันแหละ เขาเรียกคลินิกกันเนาะ ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนเราไปช่วง8 โมงกว่าๆจะถึง9 โมงอ่ะคือยังไม่มีคนมันเหมือนเราเป็นอะไรที่ใหม่ๆเข้าไปอ่ะแต่โมนาเคยเจาะเคยเข้าไปไหมเคยเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นมาก็มีความตื่นเต้นแล้วเราก็เห็นนะเขาก็เรียกเราอนุธิดาฉันเรียกชื่อเธอถูกไหมหมอเขาก็ถามนะ ถูกค่ะก็บอกว่าอนุธิดาโอเคอนุธิดาเนาะพอเข้าไปอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปอ่ะมันมีหมอคนหนึ่งที่เราเคยเจาะเลือดกับแกเนาะที่เราเคยเจาะเลือดกับแกเมื่อยมือเมื่อยมือโมนาจอดรถนะคะโมนาไม่ได้ขับรถเนาะ โมนาเคยเจาะเลือดกับแกแล้วคราวนี้แกกำลังเหมือนแกกำลังเตรียมแพ็คของเหมือนจะ อาจจะออกไปตรวจคนไข้หรือว่าอาจจะออกไปไหน คราวนี้แกก็เข้ามาในห้องเราเห็นแกเราก็ยิ้มแล้วเราก็บอกว่าหมออีกคนหนึ่งที่เรียกเราเรียกชื่อเราเข้าไปในห้องพยาบาลน่ะ เขาก็จะอาจจะเจาะเลือดเรา โมนาก็บอกว่า เธอจำฉันได้ใช่ไหมบอกหมออีกคนนึงที่เขาเคยเจาะเราเธอจำฉันได้ใช่ไหมว่าฉันน่ะนั่งเจาะไม่โอเคฉันมีความรู้สึกตื่นเต้นฉันขอนอนเจาะได้ไหมโอเคโอเคดีแล้วที่เธอบอกฉันอย่างนี้เชื่อไหมโมนาก็เข้าไปอีกห้องหนึ่งไปรอนอนเจาะแล้วหมอคนที่อันนี้เป็นเรื่องที่แบบคือแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจว่าเขากำลังจะออกไปข้างนอกอยู่แล้วเขากลับเข้ามาเขาเดินเข้ามาในห้องเราแล้วเขาจำเราได้แล้วเขาก็บอกว่าใช่ใช่ใช่ ฉันเคยเจาะเขาอะไรเงี้ยแต่เขานั่งเจาะไม่เลือดจะไม่ออกดีต้องนอนเจาะโมนาต้องนอนโมนาต้องนอนเจาะเลือดค่ะถึงจะออกเนาะแต่โมนาก็จะไม่มองแล้วก็เป็นหมอคนที่เหมือนรู้ใจเราอ่ะคือเขาก็จะมาเจาะให้เราไอ้หมอคนที่ว่าเรียกชื่อเราเข้าไปคนแรกอ่ะเขาก็บอกว่าดีนะที่เธอยังอยู่ว่ะเดี๋ยวคือบอกกับหมอคนนั้นว่าดีนะที่เธอยังอยู่ฉันดูแล้วเลือดเขาอ่ะค่อนข้างจะยากคือเลือดโมนาออกยาก พอเลือดโมนาออกยากหมอเขาก็นั่งลุ้นจนเนาะเขาก็บอกว่าหายใจเข้าหายใจออกสบายๆนะไม่ต้องคิดมากนะโมนาไม่มองเลยนะโมนาหลับตาแล้วโมนาก็คือนอนแบบคือนอนให้เขาเจาะเลือดสบายๆที่โรงพยาบาลที่ต่างประเทศนะคะมาเจาะเลือดเนาะคลินิก ไม่ต้องถอดรองเท้าเลยนอนไปบนเตียงเลยชุดทำงานนั่นแหละโมนาก็นอนไปบนเตียงเลยแต่เขาจะมีผ้าขาวๆกระดาษสีขาวๆปูเพื่อกันเปื้อนกันอะไรเนาะ โมนาก็นอนไปแล้วโมนาก็เจาะเลือดเสร็จเขาบอกโอเคเสร็จแล้วเห็นไหมไม่เป็นอะไรเขาบอกไม่เป็นอะไรแล้วก็โอเคพอมาอีกขั้นตอนหนึ่ง พอมามันมาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งคือขั้นตอนที่ว่า จะวัดความดัน พอพูดแล้วก็เป็นแบบนี้ จะวัดความดันหรือก็เช็คหัวใจ เขาเอามาแปะเรา มันมีเหมือนสติ๊กเกอร์เล็กๆเหมือนตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวเชื่อมต่อไฟฟ้า เหมือนกระแสไฟฟ้าหรือว่ายังไงโมนาก็ไม่รู้แต่เขาจะมาแปะที่หลังมือเรา แปะที่หลังมือเรา แปะที่ข้อเท้าข้างในนะ ข้อเท้าข้อใต้ตะตุ่มอะใต้ตะตุ่มเราข้างในทั้งสองข้างของเท้าโมนา โมนานอนอยู่บนที่นอน นอนอยู่บนเตียง เขาก็แปะ แล้วเขาก็จะมาแปะตรงหัวใจตรงหัวใจข้างตรง เนินอกของเราทั้งสองข้าง เขาก็จะแปะเรา พอเขาแปะเราทั้งสองข้าง แล้วเขาบอกว่า เธอ ถกเสื้อขึ้นอีกได้ไหม เขาจะแปะใต้ราวนม แปะใต้ราวนมเราข้างซ้าย แปะน่าจะประมาณ 4-5 อันได้ น่าจะเป็นการเช็คหัวใจ เขาบอกว่าเป็นขอเช็คหัวใจนะ เธอนอนนอนสบายๆนะ โมนาก็เขาบอกว่าไม่ต้องพูดนะ แล้วก็นอนแบบหายใจสบายๆ นอนแบบถ้าจะหลับหรืออะไรก็แบบคือให้ตีตัวให้วางตัวให้สบายๆ โมนาก็วางตัวสบายๆ มันภาพมันเก่ามันเกิดขึ้นโมนาก็ร้องไห้ เขาถามว่าร้องทำไม โมนาก็เล่าให้เขาฟังว่า แฟนโมนาเคยเสีย แล้วโมนาเห็นเครื่องพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นเครื่องตอนนั้นเป็นเครื่องปั๊มหัวใจเป็นเครื่องช็อตหัวใจให้แกเนาะ โมนาก็ร้องไห้ มันเหมือนภาพเก่าๆมันเข้ามาในหัวเราแล้วทำให้เรากลัว พอเราจะโดนเช็คขนาดอันนี้แค่เช็คหัวใจนะ แล้วหมอเขาก็นั่งดูที่คอมพิวเตอร์เขาบอกว่าฉันนั่งอยู่ข้างเธอนี่แหละนั่งอยู่คอมพิวเตอร์เขาคุยกับเราเขาปลอบเราคือเขาถาม เหตุเกิดอะไรเหรอหรือว่าเธอเป็นอะไรเหรออะไรเงี้ยคือเขาถามเราหมดว่าเหตุเกิดเมื่อไรอะไรยังไงหมอเขาคุยกับเราเขาให้เวลาคุยกับเราแล้วเราก็คุยกับเขาพอเขาคุยกับเขา มันก็ คือได้เล่าให้เขาฟังอีกมันก็ร้องไห้อีกพอร้องไห้เขาก็บอกโอเคถ้าเธออยากจะพบ จิตแพทย์อีกก็บอกนะฉันจะช่วยอะไรเงี้ยเขา รู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วเราต้องเจอใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เธออย่าเก็บนะเธอมีอะไรเธอต้องพูดเธอต้องคุยนะคือเขาจะคือหมอดีอะค่ะคือดีมากคือให้เวลาเราพูดคุยกับเราแล้วแบบจนให้เราผ่อนคลายเนาะพอเราผ่อนคลายแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าอ่ะโอเคพอนั้นหมอเขาบอกว่าโอเคนะฉันจะไปนั่งดูที่คอมพิวเตอร์นะว่าหัวใจเธอเป็นยังไงสุดท้ายหัวใจของโมนาแกที่แกดูนะแกก็บอกว่าเรื่องหัวใจโอเคปกติไม่เป็นไร แต่เรื่องเลือด ขอดูอีก2 สัปดาห์เพราะว่าเขาจะตรวจหลายๆอย่างเป็นเท่าเบาหวานคือจะตรวจอะไรมากเดี๋ยวหลังจากนี้อีก2 สัปดาห์เดือนหน้าโมนาได้นัดหมออีกครั้งหนึ่ง ก็หวังว่าผลออกมาจะดีเนาะวันนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าภาพเก่ามันย้อนกลับมาพอมันย้อนกลับมามันทำให้เรากลัวแต่เราอยู่ที่นี่แล้วยังไงยังไงมันก็ต้องสู้นะเป็นอะไรเกิดขึ้นก็ ต้องเกิดแต่เราอยู่ใกล้หมอติดตาเขาเรียกว่าอะไร เข้าหาหมอตลอดแหละ ยิ่งอยู่คนเดียว ยิ่งต้องเข้าหา ถึงแม้เรามีแฟนก็จริง แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ทำงานของเขาเราอ่ะอยู่ที่นี่ต้องสู้ทุกอย่างค่ะ ไปหาหมอต้องไปเองอะไรเอง แล้วเจ็บป่วยทันทีเนี่ยจะหาหมอทันทีไม่ได้นะ นอกจากเธอจะอุบัติเหตุมากๆ เธอถึงจะหาหมอแต่ถ้าขนาดเห็นไหมโมนาบอกว่าเรื่องหัวใจขนาดเรื่องหัวใจเราเหมือนว่าตัวเราเองบอกว่ามันสำคัญ แต่หมอเขานัดเราอ่ะก็คือถ้าไม่มีเวลาเราถ้าไม่อุบัติเหตุนะคะ ถ้าไม่อุบัติเหตุเนาะไม่ถึงขนาดต้องเรียกรถ รถด่วนอะไรเงี้ยรถด่วนพยาบาลด่วนอะไรเงี้ยก็คือเราต้องรอเวลาตามนั้นเนาะโอเคค่ะ วันนี้โมนาก็มาเล่าสู่ให้ฟังว่าภาพเก่ามันย้อนกลับมาหาโมนาอีก คือภาพของอดีตสามีที่เสียชีวิต มันทำให้โมนาคิดถึงว่าวันที่เขาไปอ่ะเราโมนาทำให้โมนากลัว แต่ตอนนี้โมนาก็โอเครู้เรื่องหัวใจว่าดีขึ้น แต่เรื่องเลือดต้องรออีกว่าจะมีเบาหวานอะไรอ่ะก็เพิ่งครั้งแรกที่เจาะ แล้วก็ตรวจหลายๆอย่าง แต่ไม่กล้าดูอีกแหละว่าเขาเจาะไปเท่าไหร่ แต่รู้ว่าตอนดึงเข็มออกเจ็บมาก เจ็บค่ะ ก็ยังมีรอยอยู่ที่แขนนี่เนาะยังไม่ได้เอาออกโอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและเข้ามาฟังชีวิตของโมนาแบบบ้านๆเนาะ สะใภ้เดนมาร์กในต่างแดนก็คือ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วง สวัสดีค่ะ เล่าสู่กันฟัง